ร่มรื่นดีตรงนี้ โอ้มาตรงนี้ร่มรื่นมากๆเลยครับ โอ้ร่มรื่นดีดีดีชอบชอบชอบแนวนี้เลย ตรงนี้แดดแรงอ่ะ จะบอกว่าที่นี่ยุงเยอะมาก โอ้ยมันตอมอะไรฉันเนี่ย นกนางนวลน้อยมากอ่ะ คงต้องรอประมาณปลายปลายปี แต่ตรงนี้ร่มรื่นมากเลย ศึกษาธรรมชาติเป็นป่าชายเลน ป่าชายเลน โอเค ดีดีดี good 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 ธรรมชาติสมบูรณ์ดีจังเลย กำลังเดินกลับออกไปนะครับ จะบอกว่ายุงเยอะ <laughs> ยุงเยอะดีจังเลย โอ้น้ำเยอะก็ล้นเชียว น้ำก็เยอะนะครับยุงก็เยอะ แต่อากาศสมบูรณ์ดีครับผมออกซิเจนดีมากๆเลย เหมาะคนที่ชอบธรรมชาตินะครับถ้าจะมาที่นี่ ต่อไปนะครับ แนวนี้ผมชอบอยู่แล้วนะครับ เดินป่า อันนี้คือทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ สถานตากอากาศบางปูครับผม คนก็มาเดินกันเยอะนะครับ ชอบอากาศดี เป็นป่าชายเลนนะครับ ออกทางเดิมแล้วนะครับ Perfect นี่คือสะพานศึกษาธรรมชาตินะครับ สนใจก็มาชมก็ได้นะครับ